สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับครูแต้วเช่นเคยนะคะวันนี้ครูแต้วมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าวรรณยุกต์สิ่งสำคัญผันอักษรนะคะโดยครูแต้วนะคะก็คือครูศิณิชาอ่อนสมบูรณ์นะคะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะตัวชี้วัดท สี่จุดหนึ่ง ป สี่ทับหนึ่ง นะคะสะกดคำและบอกความหมายของคำในบริบทต่างๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง เนาะอ่าวรรณยุกต์นะคะมีรูปนะรูปก็คือรูปร่างหน้าตานะคะมีรูปวรรณยุกต์ทั้งหมดสี่รูปด้วยกันนะคะก็คือ ไม้เอกนี่นะคะรูปวรรณยุกต์ของไม้เอก ไม้โท ไม้ตรีแล้วก็ไม้จัตวานะคะ ไปดูกันวรรณยุกต์เนี่ยมีสี่รูปนะคะแต่เสียงของมันเนี่ยมีทั้งหมดห้าเสียงนะคะซึ่งเสียงแรกเนี่ยจะไม่มีรูปของวรรณยุกต์เราเรียกว่าเสียงสามัญนะคะต่อไปก็เป็นเสียง เอกต่อไปก็เป็นเสียงโท เสียง ตรีแล้วก็เสียงจัตวานะคะมีทั้งหมดห้าเสียงวรรณยุกต์ก็จะมีสี่รูปห้าเสียงนะคะ เรามาดูกันนะคะการผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะอักษรสูงนะคะถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะจะเป็นเสียงวรรณยุกต์ก็คือจะเป็นจัตวานะคะซึ่งรูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์เนี่ยก็จะไม่ตรงกันนะคะอักษรสูงรูปวรรณยุกต์เอกนะคะก็จะเป็นเสียงเอกซึ่งเป็นเสียงที่ตรงกันนะคะวรรณยุกต์ โทนะคะก็จะเป็นเสียงโทก็จะเป็นเสียงที่ตรงกันนะคะ การผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะอักษรกลางนะคะถ้าเกิดไม่มีรูปวรรณยุกต์เนี่ยก็จะเป็นเสียงสามัญนะคะซึ่งจะเสียงเนี่ยตรงกันนะคะเป็นรูปเอกก็เสียงเอกรูปโทก็เสียงโทนะคะรูปตรีก็เสียงตรีแล้วก็รูปจัตวาก็เสียงจัตวานะคะซึ่งเสียงจะตรงกันทั้งหมดเลยในส่วนของอักษรกลางนะคะ อักษรต่ำนะคะอักษรต่ำนะคะถ้าไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะและเป็นคำเป็นด้วยนะคะก็จะเป็น เสียงสามัญนะคะถ้าเกิดไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะแล้วก็ เป็นคำตายนะคะก็จะเป็นเสียงตรีนะคะซึ่งเสียงเนี่ยก็จะไม่ตรงกันนะคะ สำหรับการผันวรรณยุกต์คำต่อไปนี้ให้ครบห้าเสียงนะคะมาดูคำแรกกันนะคะคำแรกคือคำว่าเสานะคะเราต้องดูก่อนว่าสอเสือเนี่ยเป็นอักษรอะไรสอเสือเป็นอักษรสูงนะคะอักษรสูงเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะคะว่าสามารถผันได้สามเสียงก็คือเสียงเอกเสียงโทแล้วก็เสียงจัตวานะคะ เราจะสามารถผันให้ครบห้าเสียงได้โดยใช้อักษรต่ำมาช่วยนะคะ ก็จะเป็นเซาเสาเศร้าเซาเสานะคะ เช่นเดียวกันกับคำว่าขานะคะ ขาก็เป็นอักษรสูง เราก็ใช้อักษรต่ำมาช่วย ซึ่งเป็นอักษรต่ำที่คู่กันนะคะ คาขาค่าค้าขานะคะ เช่นเดียวกันกับคำว่าแว่นนะคะ แว่นเนี่ยเป็นอักษรต่ำนะคะ เป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ สามารถผันได้สามเสียงคือเสียงสามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรีนะคะ เราก็จะใช้หอหีบเนี่ยมาช่วยนะคะ เป็นอักษรนำมาช่วยก็จะเป็นแว่นแหวนแว่นแหวนแหวนนะคะ และก็คำสุดท้ายคือคำว่าบินนะคะ เป็นอักษรกลางนะคะ ผันได้ตรงตามตัววรรณยุกต์และก็เสียงนะคะ ก็จะเป็นบิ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 นแบบนี้นะคะต่อประโยชน์ของวรรณยุกต์นะคะ ก็คือทำให้คำเนี่ยเปลี่ยนเสียงได้นะคะ แล้วนอกจากเปลี่ยนเสียงไปแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนความหมายด้วยนะคะ เช่นข่าวข่าวข้าวนะคะ ข่าวกับข้าวเนี่ยแค่เปลี่ยนไม้เอกไม้โทนะคะ ความหมายก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ ทำให้มีคำเนี่ยเพิ่มขึ้นในภาษาไทยมากขึ้นนะคะนะคะ การบ้านภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า สามสิบหก ถึงหน้า สามสิบเก้า จากนั้นก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย